ขอฝากร้านเติมเกม ZGOGH รับเติมเกมมือถือ ใช้เพียง UID ปลอดภัย 100% บอกว่ามาจากช่อง DaxGerr มีส่วนลดให้ด้วยนะครับ คลิปนี้นะผมจะมาเปิดสัตว์แดงนะครับ ผมอยากจะได้สัก tier 5นะเพราะคนในตี้ผม tier 5หมดแล้วนะครับ ก็ เอาเป็นตอนนี้วามัน tier 1นะครับ อยากได้วา tier 5กับซามู tier 5นะครับ จะได้ มาช่วยกันตีบอสนะตีบอสตีคนนะครับ ก็ตอนนี้ผม มีแมวอยู่ล้านนิดๆนะครับ เดี๋ยวผมจดก่อนนะว่าตอนนี้มีเท่าไหร่นะครับ ดูว่าถ้าทำเสร็จจะเสียแมวไปเท่าไหร่นะ ครับ อ่ะทำเพื่อเวลาเพลงผมเปิดแล้วกันนะครับ ลุย ผมว่าการันตีบ่อยด้วยซ้ำไปนะ โซฮีนะ เรามาตีบอสตีคนนะ โอ้ เอาก่อนมั้งได้ไหมนี่ โซฮีอีกแล้วทำจริง การันตีอีกแล้ว เนี่ยผมแบงค์อาชารัวๆเลยนะเปิดอยู่นะครับ โอ้ เดี๋ยวได้อีกตัวหนึ่งผมจะหยุดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมา ผมจะไป up tier ก่อนนะครับ ไป up tier ให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับ อันนี้เราได้โซฮีมาด้วยก็โอเคอยู่ เฮ้ยออกก่อนหูยแจม ออกก่อนนะครับ แจมเลย นะครับ อย่างนี้ผมไปต่อนะครับ ไปต่อนะครับ อย่าไปหยุดโอ้ยได้อีกนะครับ อย่าไปหยอง อย่าไปหยองนะครับ โอ้โหแจ่มจัดๆนะครับ โอ้ยแจ่มจัดๆใครทักอะไรมาหยุดก่อนนะหยุดก่อนนะยังไม่อ่านนะครับ เดี๋ยวลาบหายนะเดี๋ยวลาบหาย ไม่มีพักอยู่แล้วนะครับ ไปต่อ โอ้โหเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว ต่อเลยแล้วกัน ไม่หยุดอยู่แล้วไป ขอ5หน่อย ขอว่าโอ้โหนึกว่าได้แล้วนะทุกคน มันหยุดนะ มีกระตุก มีกระตุก มันมีกระตุก มันมีกระตุก ขอเลยสิ ได้ไหม โอ้โหฮิโรล่าไม่เป็นไร ขอก่อนการันตีบ้างได้ไหมเนี่ย ผมว่าอันนี้การันตีอยู่แหละ ไป อุ้ยวายอีกแล้ว โอ้โห อย่างแจม อย่างแจม เดี๋ยวนะ ใช้7เดี๋ยวผมไปแลกก่อน นะครับ มันแลกในนี้ได้นะ เอามา up tier นะครับทุกคน มาแล้วครับ tier 3แล้ว มาแล้วครับ เดี๋ยวเราเอา tier 5นะ เพราะว่าเราจะได้ปลด พลังก่อนนะครับ เป็น 900% นะ โอ เค กดผิด ไปต่อครับ เดี๋ยวนะ ผม up tier แป๊บนึง คือพวกนี้เดี๋ยวถ้า tier มันเต็มเราต้องเปลี่ยนนะครับ มันไม่ได้ใช้แล้ว มาอีกไหมโอ้โหโซฮีอ่ะ โซฮีแล้ว โซฮีแล้ว ผมไม่อยากดูนะว่ามันการันตีหรือเปล่าไปต่อครับ โซฮีแล้วไม่เอาจะเอาสัตว์แดงสัตว์นั้นพอแล้ว เอาวานะเอาวานะวาอีกแล้วครับทุกคน วามาอีกแล้วโอ้โหแจ่มจันจริง ไม่มีพักอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนนะโซฮีวี tier 5วาย tier 3ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปต่อนะครับ โอ้ย ขอวาอีกตัวได้ไหม ขอวานะวานะ ผมว่าต้องอีกเยอะ โอ้โซฮีโซฮีแต่ว่าโซฮีน่าจะ tier 10นะครับ มาอีกแล้วโซฮีดีละ มาก่อนได้ไหมมาก่อนไหม มาก่อนไหมมาก่อนไหมไม่มานะ ขอวานะขอวานะวามา โอ้โหซามูว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาไหม มาดิมาดิมาหน่อย ผมรู้ว่าเดี๋ยวต้องมา วามาก่อนเลยครับผม มาก่อนการันตีไปสิครับผม มาแล้วนะครับ แต่โซฮีเราคุ้มมากเลยนะทุกคนถ้าเกิดโซฮี tier 10เนี่ยคือใช้ยันจบเกมเลยนะ เพราะว่ามันดูดเลือดแล้วก็ตีเร็วมากนะ อย่าไปหยอกนะครับ มาดิ มาอีกตัวนะครับมาดิครับ รออะไรล่ะมาดิครับ tier 4นะมาดิครับ มาดิครับ เดี๋ยวก่อนนะจะเอา tier 5ต้องผมต้องได้อีก2ตัวนะผมจะ tier 5แล้วนะถ้าวา tier 5ผมหยุดเลยนะครับหยุดก่อนนะ วันนี้พอก่อนนะเอ้ยแต่วันนี้เราดวงดีเราต้องรัวๆนะครับมันถึงจะออกนะ เราช้านะมันไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ตื่นเต้นนะ มีไปหยอง มาดิมาหน่อยเร็ว มาหน่อยมาหน่อยมาไหมมาไหมมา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  โอ้ มันเอาเราว่ะทุกคน วาไหมวาไหมโอ้ไม่วาว่ะ ตามูใช่ไหมมึงจะเอากูใช่ไหม มาดิครับ ขอวาได้ไหมอ่ะขอวาได้ไหม ขอวาตัวนึง ขอวา2ตัว โอ้โหไม่มาเลยทุกคน โอ้ซามูว่ะ ผมไปเปิดก่อนเดี๋ยวมันตันนะไม่ใช่หรอกเดี๋ยว ไอ้นี่ โอ้โหผมโอ้ถ้าซามูถ้าวางอีก2ตัวคือจบแล้วนะแม่งออกซามูอ่ะทุกคน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าไปหยอง นะอย่าไปหยองมัน เรามาถึงขนาดนี้ละไม่ถึงเราได้แล้วเนี่ยเมื่อกี้กดรัวไปปะ จิ๊กซอจิ๊กซอนะ ไม่เอาแล้วโซฮีเอาสัตว์แดงเอาสัตว์แดงพอก่อนเอาสัตว์แดงครับ เออ ไปต่อไปต่อจังหวะนี้เฮ้ยได้แล้วเปล่าเฮ้ยได้แล้วเฮ้ยได้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย สองตัวติดกันทุกคนเมื่อกี้ผมกดรัวจัดมันออก เออ ไปต่อไปต่อ จังหวะนี้ได้แล้วเปล่าเฮ้ยได้แล้วเฮ้ยได้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย สองตัวติดกันทุกคนเมื่อกี้ผมกดรัวจัดมันออก วา tier 5แล้วครับ เดี๋ยวเล่นแม่ง tier 10เลยดีไหมเนี่ยโอ้โหเสียหายไปเท่าไหร่ครับทุกคน ดวงดีครับวันนี้ <laughs> เฮ้ยผมไม่แตกเว้ย เชี่ยรอบนี้ดวงดีกว่า CBT เยอะเลย โดนไปเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวคิดก่อนว่าโดนไปเท่าไหร่นะ เดี๋ยวโดนเท่าไหร่ ผมดูก่อน ผมมีอยู่เท่าไหร่ตอนแรกอะ1,110,000นะ1017229 ลบ 918529เฮ้ยผมโดนไปแค่แสนแมวเองทุกคน เฮีย รอบนี้โอเคเลยแสนแมวได้วา tier 5นะครับ จัดแม่ง10เลยดีป่ะ แล้วมันจะเดือดไปดิทุกคนพอก่อนนะพอก่อน ผมว่า เดี๋ยวมันจะตึงเกิน พอก่อนนะ ก็เดี๋ยวผมไปตีบอลแล้วขอบคุณนะครับทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับโอ้โหวันนี้มันแจ่มจริงๆนะ ไปละบ๊ายบาย